ไหนแม่ดูซิวันนี้ส้มตำน่ากินหรือเปล่า ลุง นี่มันผมนี่
อะไร ลุงว่ามันน่าใช่ของลุงนะหนู
ถึงร้านป้าจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ก็อร่อยและสะอาดกว่าร้านรถเข็นข้างถนนแบบนี้อีกนะ
ต่อไปเนี่ยหนูคงไม่กล้ามากินร้านนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็คงไม่มีเพื่อนหนูคนไหนเนี่ยกล้ามากินแล้วเหมือนกัน ไปแม่
เชิญค่ะทิพย์
จ้า
รับลูกค้าด้วย
ได้แม่ เชิญนั่งด้านนี้ได้เลยนะคะ รับอะไรดีจ้า
เอาตำซั่วจ้ะเผ็ดๆเหมือนเดิมเลย ไม่เอาอะไร
ได้จ้าตำซั่ว
เอาลาบหมู ทิพย์
จ้า
มาเสิร์ฟหน่อยจ้า
จ้าแม่ได้เลย นี่จ้า ครบแล้วนะคะ
ขอบคุณจ้ะ
อร่อยไหม
คิดเงินจ้า
อ๋อได้จ้า ส้มตำ70ข้าวเหนียว2ไก่2กระดูกทั้งหมด225 บาทจ้ะ
ฮะ225ทำไมมันแพงขึ้นล่ะจ๊ะ
อ๋อราคาของมันเพิ่มขึ้นนะจ๊ะที่ร้านก็เลยต้องปรับราคาเพิ่ม
แล้วทำไมไม่แจ้งก่อนล่ะคะ นี่ฉันกับแม่มากินร้านนี้ประจำเลยนะ
ต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าทางร้านเราอ่ะปรับราคาขึ้นแค่จานละ10 บาทเองนะคะ
จานละ10 บาท แต่นี่สั่งตั้งหลายอย่าง รวมๆกันน่ะ มันก็ขึ้นอยู่หลายบาทอยู่นะคะเนี่ย
อุ้ยไม่หลายบาทแล้วค่ะคุณลูกค้าเอาอย่างนี้เดี๋ยวทางเราลดราคาให้จาก225เป็น220 บาทก็แล้วกันค่ะ
โอนจ่ายบัญชีเดิมนะคะ
ใช่ค่ะบัญชีเดิมเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแม่
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะป้าออน แม่แม่เก็บร้านกันดีกว่าของหมดแล้วพอดีว่าหนูนัดเพื่อนไว้พอดีเลยอะ
จะเก็บทำไมล่ะมะละกอยังตำได้อีกตั้งหลายครก
แม่ไม่ต้องตำแล้วค่ะเก็บมะละกอของแม่ไว้ตำพรุ่งนี้ค่ะเพราะวันนี้เราได้กำไรเยอะแล้ว
ก็ดีนะ ดีนะที่แม่เชื่อแกขึ้นราคารอบนี้อ่ะ แม่ได้กำไรบานเลยอ่ะ
ก็หนูบอกแม่แล้ว แต่หนูนะคะรำคาญลูกค้าบางคนขึ้นราคานิดๆหน่อยๆบ่นกันอยู่นั่นแหละ
ช่างมันเถอะลูกไปเราเก็บร้านกันดีกว่า
จ้ะไป เก็บของเอง
ปิดแล้วจ้า
ปิดร้านแล้วจ้า
โอ้ย ลูกค้าไม่มีเลยหายหัวไปไหนหมดเนี่ย โอ้ย ยายทิพย์ ทิพย์ที่ลูกค้ามันหายไปไหนเนี่ย
โอ้ยคงสิ้นเดือนนะแม่ลูกค้าคงไม่มีตังค์ซื้อ
แต่แม่ว่ามันผิดปกตินะของที่ซื้อมาเตรียมขายอะมันจะเสียแล้วเนี่ย ถ้าขืนยังเป็นอย่างนี้นะเราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเช่าร้านล่ะ
แม่เดี๋ยวลูกค้าเขาก็มาเองนั่นแหละแม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย เออว่าสิ้นเดือนเนี้ยแม่อย่าลืมจ่ายค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ให้หนูด้วยนะ
แกก็จ่ายเองสิค่าแรงฉันก็ให้แกแล้วเอะอะก็จะให้แม่รับผิดชอบทำไมไม่รู้จักเก็บเงินเอาไว้บ้าง
พอแม่เลิกบ่นสักทีได้ไหมคะที่ลูกค้าเขาไม่เข้าร้านเราเนี่ยเป็นเพราะฝีมือแม่ตกหรือเปล่า พอไม่อร่อยลูกค้าก็เลยไม่เข้าไงคะ
ฉันก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละเป็นเพราะแกหรือเปล่าตั้งแต่ขึ้นราคาลูกค้าก็หายไปเลย
เฮ้ยแม่แม่แม่อันนั้นมันลูกค้าประจำของร้านเรานี่ นี่เธอ <laughs> ในมือถืออะไรอะส้มตำนี่ไปซื้อมาจากร้านไหนหรอ
ก็ร้านลุงรถเข็นแถวๆนู้นอะ ทำไมเหรอ
แม่ มีคนมาขายส้มตำแข่งกับเราอะ
ว่าแล้วเชียวทำไมลูกค้าเราถึงหายไปหมด
นี่ป้าเขาไม่เรียกว่าแข่งหรอกนะเพราะว่าร้านลุงเนี่ยตั้งอยู่ตรงนู้นไกล แล้วก็อีกอย่างนะจ๊ะร้านลุงเขาเนี่ยทั้งอร่อยถูกดูสิได้เยอะขนาดเนี้ยไม่เรียกว่าแข่งหรอกจ้ะชนะขาดอยู่แล้ว
แม่ดิแม่
เสร็จแล้วครับ เท่าไหร่ครับ 100ครับ ขอบคุณครับ รับอะไรดีครับ
ร้านสกปรกข้างถนนแบบแกเนี่ยนะ มีคนเขากินด้วยเหรอ
คุณเป็นใครเหรอครับ
ฉันกับคุณแม่ก็เปิดร้านส้มตำอยู่ตรงนู้นยังไงล่ะคะกล้าดียังไงมาเปิดร้านส้มตำแข่งกับพวกฉันสองคนเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้คิดจะแข่งใครนะครับต่างคนต่างขายสิ
ต่างคนต่างขายอะไรลุง ก็ลุงอ่ะเล่นมาขายแต่ราคากันแบบเนี้ยมันไม่ได้นะแล้วนี่คงแอบมาตั้งร้านขายแบบนี้หลายวันแล้วอะสิ
เพราะแกลูกค้าร้านฉันเลยหายหมด
ลุงครับเอาปูปลาร้าเผ็ดๆครกหนึ่งครับ
เอาเผ็ดนะได้เลยครับหนุ่ม
แล้วไก่ย่างนี่ไม้เท่าไหร่ครับลุง
15 บาทพ่อหนุ่ม
หัวไม้หนึ่งเลย
นี่ปลาดุกแล้วนะร้อนๆเนี่ย
หอมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวลุงจัดการให้
เห็นแต่ลุงนั้นอารมณ์เสีย
ใจเย็นๆก่อนค่ะคุณแม่เดี๋ยวอีกไม่นานร้านของมันก็จะดังในโซเชียลแบบพลุแตกแล้วค่ะ
จริงด้วยลูกดูซิว่ามันจะขายได้นานแค่ไหน
เดี๋ยวลูกค้าก็จะกลับมาหาเราละ
ปูปลาร้าแซ่บๆเหมือนเมื่อวานเลยนะครับลุง
ได้ครับพ่อหนุ่มได้
ผมเอาปลาดุกด้วยนะ
เอากี่ตัวดี
เอา2 ตัวแล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ด้วยครับ
อ้าวสวัสดีค่ะคุณฟลุ๊ก
สวัสดีครับ
ทานร้านนี้เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับเพิ่งทานไปเมื่อวานติดใจก็เลยมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ100 บาทครับ
ลุง นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอตัวกันนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณฟลุ๊ก ลุงจ๋าเอาตำปูปลาร้าถุงหนึ่งจ้ะเอาแซ่บๆนะจ๊ะ
ได้เลยหนู นี่จะหนูเสร็จแล้ว
จ้ะ30เหมือนเดิมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่หนูใช่
อ๋อ30นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
ไหนแม่ดูซิวันนี้ส้มตำน่ากินหรือเปล่า ลุง นี่มันอะไรอ่ะจ๊ะนี่มันผมนี่
ไหน
มีแต่ผม
เนี่ย ผมดำๆเต็มเลยลุง
ตอนทำไม่มีนะ
เนี่ยแม่เห็นไหม
เห็นมีแต่ผมเต็มไปหมดเลย
แม่ถือเลย
มาดูดิ
แม่ถือ นี่
เดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะแม่แกะเลยหนูเปิดแล้ว
โอ้โห
โหนี่ค่ะซื้อส้มตำร้านลุงนะคะจริงๆเรากินบ่อยมากเลยนะคะแต่ว่าไม่คิดว่าครั้งนี้จะเจอผมอะค่ะนี่นะคะร้านลุงนะคะดูกันชัดๆค่ะเลี้ยวมาตรงหัวมุมเจอเลยนะคะฝากทุกคนด้วยนะคะสกปรกขนาดนี้อย่ามากินค่ะ เรียบร้อยคราวนี้ลุงดังแน่ๆค่ะ
เอาไปเลย
ลุงว่ามันน่าใช่ของลุงนะหนู
แต่ว่าหลักฐานมันชัดขนาดนี้เลยนะคะลุงแบบเนี้ยให้คนดูเขาตัดสินเถอะค่ะ
ถึงร้านป้าจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ก็อร่อยและสะอาดกว่าร้านรถเข็นข้างถนนแบบนี้อีกนะ
จริงค่ะป้า ต่อไปเนี่ยหนูคงไม่กล้ามากินร้านนี้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ไม่มีเพื่อนหนูคนไหนกล้ามากินแล้วล่ะค่ะ
มีสิครับ
คุณฟุก นี่คุณฟุกกลับมาทำไม ลืมอะไรหรือเปล่าคะ
ก็กลับมาดูพวกคุณรังแกคนอื่นยังไงล่ะครับ เมื่อกี้ทำอะไรกันล่ะครับ
เออ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคุณฟุกไม่ก็แค่ไลฟ์สดอะค่ะ บอกให้คนอื่นเขารู้ว่าร้านเนี้ยมันสกปรกอย่ามากิน
เหรอครับ งั้นคุณก็ไลฟ์ต่อสิครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้จัดการของฉันก็มากินร้านส้มตำนี้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ร้านตะลุงเมื่อกี้ที่เพิ่งไลฟ์ไปเลยนะคะ ดูสิคะ
ทุกคนครับ ร้านของลุงเนี่ยทั้งอร่อยแล้วก็ ราคาถูกมากเลยครับ ส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูนี่นะครับ นี่คือส้มตำที่คุณป้าเขาเตรียมไว้เพื่อสำหรับของคุณลุงครับ ทุกอย่างที่ทุกคนเห็นมันคือการใส่ร้ายครับ แต่เขาไม่ได้เป็นคนทำเองนะครับ มีคนอยู่เบื้องหลัง นั่นก็คือ แม่ค้าสองคนนี้ที่เสียผลประโยชน์เพราะร้านของคุณลุงครับ
นี่แกจะไปใส่ร้ายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
หลักฐานชัดขนาดนี้ โชคดีนะครับ ที่ผมแอบเห็นว่าคุณสองคนจ้างสองคนนี้มาใส่ร้ายคุณลุง
เรียกฉันมา มีอะไร หรือว่าจะให้เป็น member ที่ร้านลดราคาพิเศษ 50%นี้หรอ
เนี่ยพวกเธอสองคนอะอยากได้เงินไหม
เงิน ใครเขาก็อยากได้เงินทั้งนั้นแหละ ถามทำไมอะ
ฉันมีงานง่ายๆให้พวกเธอสองคนทำ
ทำอะไรอะ
ก็แค่ทำให้ร้านตะลุงนั่นอะดูสกปรกจนไม่มีใครกล้าเข้าไปกินร้านของมันยังไงล่ะ
นี่ จะบ้าเหรอ จะให้ฉันไปทำอย่างนั้นกับร้านลุงได้ยังไงอะ
งั้นถ้ามีใบนี้ล่ะทำได้ไหม
ทำเองเถอะค่ะ
อืมแล้วฉันเพิ่มให้อีกสักใบหนึ่งอ่ะ จะทำได้หรือเปล่า ไม่
ก็ได้ จะต้องทำยังไงอะ
มันก็ไม่ยากหรอก ทำตามที่ฉันบอกก็แค่นั้นเอง ก็แค่นี้ สรุปแล้วก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกันนะ แม่จ่ายเงินค่ะ
อ่ะ
ตามแผนของเราเป๊ะเลยค่ะคุณแม่
เอายังไงดีคะคุณแม่
หวังว่าทุกคนจะตัดสินได้นะครับว่าเรื่องนี้ใครถูกหรือใครผิด สวัสดีครับ
พวกเราขอโทษนะคะ
ฉันก็ขอโทษนะคะคุณฟุก
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับคนที่เสียหายคือคุณลุงต่างหาก
พวกคุณทำแบบนี้มันแรงเกินไปนะครับ
ผมแนะนำให้คุณลุงแจ้งความเลยดีกว่านะครับ
คุณลุงคะไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกค่ะไมค์ขอโทษนะคะ คุณฟุกคะยังไงไมค์ก็เป็นลูกน้องคุณนะคะ ช่วยไมค์หน่อยนะคะไมค์ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
ผมไม่ปกป้องคนผิดหรอกครับ คุณเตรียมหางานใหม่ได้เลย
ผมจะแจ้งความเอาผิดกับทุกคน
ผมเห็นด้วยครับคุณลุง คุณสองคนก็เหมือนกันขายของไม่ดีก็ควรจะปรับคุณภาพปรับราคาให้มันเหมาะสมไม่ใช่มาใช้วิธีสกปรกใส่ร้ายคุณลุงเขาแบบนี้
ทำไงดีคะแม่ ติดคุกแน่ๆเลยค่ะไม่น่าเห็นแก่เงินเลยอะแม่ เราจะต้องติดคุกด้วยอะเอาไงดีอะหนูไม่อยากติดคุกอะ
ทั้งหมด1,000 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ขออนุญาตนะสักครู่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคุณลูกค้าคะเงินมีแค่900 บาทเองนะคะ
จะเป็นไปได้ไงครับ เมื่อกี้ที่ผมนับมามันก็ครบ1,000นะครับ
แต่มันขาดอีก100 บาทนะคะ
เธอลองนับดูอีกทีสิ เธออาจจะนับผิดก็ได้
อืมได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะลองนับอีกทีนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออมีแค่900 บาทจริงๆค่ะคุณลูกค้า
เป็นไปได้ไงนะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจ่ายเพิ่มอีก100ก็ได้
เดี๋ยวก่อน ถ้าวันนี้เงินเรายังไม่พอเราก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ ป้าไม่เอาละ ขอเงินคืนด้วย
เออ ตามใจลูกค้านะคะ นี่ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8นี่มัน800เองนะ เงินมันหายไปไหน100อะ
เอ้า ได้ยังไงคะ
หนูต้องคืนป้ามา900นะ
แต่เมื่อกี้ที่หนูนับมันก็ยังครบ900อยู่นะคะ
แต่นี่มัน800นะ แล้วเงินมันหายไปไหนได้ยังไงอะเนี่ยเธอดู
800จริงๆด้วย สงสัยหนูคงจะทำตกตอนยื่นให้คุณป้าแน่ๆเลยค่ะ อ๋อ นี่ไง เออหนูทำหล่นจริงๆด้วย ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ อุ๊ย ป้าก็ทำหล่นเหมือนกัน
นี่ป้าหลอกหนูเหรอ
ใครหลอกใครก่อน คิดว่าคนอย่างเธออ่ะจะมาหลอกคนอย่างฉันได้ง่ายๆหรอ ฝันไปเถอะ นี่ตาออยเงินแก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1,000ก็ครบนี่ อ๋อ นี่คุณแกล้งทำเงินตกเพื่อจะโกงผมเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้โกง มันหล่นตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ
หรอจ๊ะ ฉันเชื่อเธอตายแหละ
โอ้คุณป้าคะ หนูไม่ได้โกงจริงๆนะคะ
ผมว่าผมไม่อยากคุยกับคุณแล้วอ่ะ คุณไปเรียกเจ้าของร้านมาดีกว่า
เออ ฉันว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด คุณสองคนใจเย็นๆก่อนได้ไหมคะ
ไม่ยงไม่เย็นมาละ โกงกันซึ่งหน้าอย่างเงี้ย มันต้องโดนไล่ออก
อย่าให้ถึงขั้นนั้นเลยนะคะคุณป้า มันก็แค่เงินหล่นร้อยเดียวเองอะ
เออ มีเรื่องอะไรกันเหรอ
นี่คุณเป็นใครเหรอครับ
ดิฉันเป็นเจ้าของร้านนะคะ ว่าแต่นี่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ
คุณมาก็ดีแล้วค่ะ พนักงานของคุณอะ ตั้งใจจะโกงเงินฉัน
เธอทำแบบนั้นจริงๆเหรอปูเป้
ไม่จริงนะคะคุณนาย
ฉันสอบถามพนักงานฉันให้แล้วค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำ
แค่พนักงานคุณพูดว่าไม่ได้ทำเนี่ย คุณก็เชื่อง่ายๆแบบนี้แล้วเหรอครับ
ก็ฉันไม่ได้โกงจริงๆนี่คะ เงินก็อยู่ในมือคุณ ฉันจะไปโกงได้ยังไง
จริงด้วยค่ะ ถ้าเงินอยู่ในมือคุณลูกค้าแล้วครบ แต่ว่าดันมากล่าวหาพนักงานฉันแบบนี้ ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้วนะคะ ว่าใครกันแน่ที่โกงใคร
นี่คุณกำลังกล่าวหาว่าผมกับแม่ผมเนี่ย จะมาโกงร้านคุณเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณลูกค้า คือคุณลูกค้าอย่าเพิ่งร้อนตัวสิคะ ฉันแค่ปกป้องสิทธิ์ของพนักงานฉันก็เท่านั้นเองค่ะ
เธอนั่นแหละ เป็นเจ้าของร้านภาษาอะไร ลูกน้องทำผิดขนาดเนี้ย ถามแค่คำถามเดียว แบบนี้ใครมันจะไปรับสารภาพ
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ ปูเป้ เธอตามฉันมาหลังร้าน เอานี่คุณลูกค้ายังไม่กลับกันอีกเหรอคะ
จะกลับได้ยังไงอะ เรื่องมันยังไม่จบ
หมายความว่าไงกันคะ ถ้าเกิดว่าทางคุณลูกค้าไม่มีหลักฐานเนี่ย ก็อย่ามาพูดให้ร้ายร้านเราแบบนี้สิคะ
หลักฐานเหรอ ร้านเธอก็มีกล้องวงจรปิดนี่ เปิดกล้องวงจรปิดดูเธอก็น่าจะรู้แล้วนะว่าพนักงานของเธออะทำผิดอย่างที่ฉันพูดจริงๆหรือเปล่า
ได้ค่ะ เพื่อความสบายใจ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
นี่ครับ
ขออนุญาตรอสักครู่นะคะ เก้าเออคุณลูกค้าคะมันมีเงินแค่900 บาทเองค่ะ
อุ๊ย ตายแล้ว พอดีกล้องวงจรปิดมันเสียค่ะ ก็เลยบันทึกภาพไว้ไม่ได้ ยังไงต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ
แม่ บังเอิญจังเลยนะครับ ดันมาเสียวันนี้พอดีซะด้วย
คิดว่ามันน่าจะเสียหลายวันแล้วค่ะ ทางฉันก็ผิดเองที่ลืมเช็คซะด้วย แล้วทีนี้ลูกค้าจะทำยังไงดีล่ะคะ หลักฐานก็ไม่มี
ทำไงดีอะแม่
ไม่เป็นไร ถ้าในเมื่อหลักฐานมันไม่มีอะเราก็ต้องเปิดไพ่ใบสุดท้ายแล้วล่ะ
ไพ่ใบสุดท้าย อะไรคะไพ่ใบสุดท้าย
เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ ฮัลโหลสมศักดิ์ ตอนเนี้ยฉันอยู่ที่ร้านแก ช่วยมาหาฉันที
สวยแล้วไมค์ป้าแกรู้จักคุณสมศักดิ์ ทำไงดีเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละครับ ทำใจรอไว้ได้เลย
ยายเป้เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ขอโทษทีไอ้ไมค์ฉันไม่รู้ว่ายายป้ามจะรู้มากขนาดนั้นอะ
นี่โชคดีของแกนะ ที่ฉันเข้าไปสวมบทบาทเป็นเจ้าของร้านทันเนี่ยฮะ คราวหน้าคราวหลังอ่ะ แกจะทำอะไรก็ระวังตัวหน่อยดิ
เออ รู้แล้วนะ นี่ถ้าเจ้านายรู้ว่าฉันโกงเงินแล้วแกแอบอ้างเป็นเจ้าของร้านอีก มีหวังเราตายแน่ๆเลยอะ
โอ้ย มันจะมารู้ได้ไงล่ะ มีแค่แกกับฉันสองคนนี่แหละที่รู้ ป่านนี้ไปแล้วมั้งลูกค้าสองคนนั้นอะ ไปทำงานต่อได้แล้ว
โอ้โอ้
ไปเลย
อ้าวไปดิน มาร้านทำไมไม่บอกล่ะ ฉันจะได้มาต้อนรับ
สวัสดีครับคุณลุง
ฉันผ่านมาแถวนี้พอดีเลยแวะมาอุดหนุนก็เลยไม่ทันได้บอกก่อน
อ๋อ ปูเป้ไมค์เป็นอะไรอ่ะ ทำไมทำหน้าตาแบบนั้นล่ะ
ก็กลัวความผิดละสิ
ผิด เขาทำผิดอะไรเหรอ
โกงเงินลูกค้า แอบอ้างตัวเป็นเจ้าของร้าน แถมลบวิดีโอในกล้องวงจรปิดอีกด้วย
ผมสงสัยว่าสองคนเนี้ย น่าจะทำแบบนี้มาหลายรอบแล้วครับลุง
นี่พวกเธอสองคน ทำเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอ
คุณสมศักดิ์ หนูขอโทษนะคะ
ขอโทษค่ะ คือมัน
โกงใครไม่โกง มาโกงเพื่อนเจ้าของร้าน เธอเล่นผิดคนละ
ปูเป้ ไมค์ เธอทำผิดมากโกงเงินและหลอกลวงลูกค้าฉันไล่พวกเธอออก
หนูขอโทษค่ะ
คุณสมศักดิ์คะ ขอโอกาสได้ไหมคะ คือไม้ก็แค่แก้ปัญหาสถานการณ์หน้าร้านนะคะ ไม้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะคุณสมศักดิ์
ฉันให้โอกาสพวกเธอไม่ได้หรอก ถ้าทำงานผิดพลาดก็ว่าไปอย่าง นี่มันเข้าข่ายการทุจริต
ตอนทำไม่คิด มาคิดได้ตอนสายไปเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไร พวกเธอโชคดีแค่ไหนละ ที่โดนแค่ไล่ออก ไม่ต้องติดคุก แต่ถ้ายังเลิกนิสัยแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ระวังตัวไว้เถอะ
ไปเถอะไพลิน ฉันมีเรื่องอยากคุยกับเธอตั้งเยอะ เธอสองคนน่ะไปจากร้านฉันได้แล้ว
คุณสมศักดิ์คะ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณสมศักดิ์ คุณไพลินอย่าเพิ่งไปได้ไหมคะ โอ๊ยยายเป้ทำไงดีเนี่ยเพราะฉันช่วยแกแท้ๆเลยฉันซวยเลยเห็นไหม
ก็ปล่อยมันได้อะไรขึ้นมาฉันก็ตกงานเหมือนกันนั่นแหละ
ก็ตกเพราะแกนั่นแหละมันก็ถูกแล้วไง